มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาพ้อกับน้องหญิงอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้
อืม
ยำมะม่วงปลากรอบเห็นไหม
น่ะ น่าจ้า
ดูให้ชัดๆเลย
อื
น่ากินค่ะ
ม น้ำปลาด้วยจ้า
น้ำปั่นก็มี น้องหญิงขายของก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาลง
อืมจ้า
เปรี้ยวปากอยากสม
แค่มังกรด้วยนะอืม
อืมของข้าวมังกร
มีน้ำปั่นด้วยพี่น้อง
อืม กับ
แซ่บอีหลี
ปลากรอบเขาใช้ปลาอะไรทำตัวเล็กๆ เหมือนเหมือนปลาซิว <coughs> อากาศร้อนร้อนพี่น้อง
กัดน้ำหน่อยโอ๊ย
อืม กรอบต้มชือ
กอดชื่นชื่นจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน อืม
จริง
น้ำแข็งใสเย็นๆ
อืม
ชื่นใจ อืม เนาะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แม่โชว์กับหนูนะแม่ อืม
แซ่บคือเก่า ก็จืดจ้ะ กินน้ำแข็งใส
ชื่นจ้ะ
ข่อยกับลูกสองคน
มังกรมังกรละ
มือละสองรอบ
แก้มังกรด้วยนะ
กินแล้วมันสดชื่น
ทุกคน
กินทะลุแก้วมังกรหนูจะกิน อืม สดชื่นมากเลย
สดชื่นด้วย
เนี่ย กินเข้าไป อืม
สดชื่น ลมเย็นเลย
แซ่บ นัวอี
แม่หนูไม่เย็นลม
อันนี้ น้ำ น้ำราดนี่มันต้องผสมปลาร้าด้วยนะ มันจะเป็นของแท้เนาะ
เราเย็นจะแม่เลยแม่เรา
อืม กินให้สุด แล้วหยุดอยู่ที่ห้องน้ำ อืม
อยู่ในห้องเนี่ย มันอยู่ในห้องน้ำแล้วแม่
อืม
ให้เย็นหนูเย็นเหมือนอยู่ในน้ำแข็งเลยแม่
อืม เย็น อยากสมเปรี้ยวปากอยากสม
อืม
มากินน้ำข่อยเด้อพี่น้อง ถ้ากินยังไงแซ่บ
อืม
มีเห็ดขายพร้อมเด้อ
อืม
ขายบ่แพงหรอก
ไม่แพงหรอก
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ครกละยี่สิบ ถั่วหอมหอม ถั่วคั่ว
มันก็อร่อย ไม่ได้เลย อืม
เอา
อืม
น้ำแข็งใสเย็นๆอืม
ใจเย็นๆจากพี่น้องนี่
อืม เย็นมาก
ให้ลมลมเย็นเลยเนี่ยลองบอกลมเลย
เย็น อืมมันมีลูกชิด กับเฉาก๊วยแล้วก็ขนมปัง น้ำแดงเหรอ
อืม แซ่บดี
อีหลีเนาะ หาลูกหาลูกชิดกินก่อน
อืม
อืม แซ่บ อืมอ่ะ อืม
อืม อื
<laughs>
ม
มาแล้ว
หนีมาเลย
อืม ทำไม อ้าปากสิคะ
อาปากกินสิเจ๊ อืม
อืม เฮ้ยน้ำลายแตก
อืม
น้ำลายแตก
ไม่เจ็บไม่แตกก็แปะนะ
หาแนวหล่อแฟนคลับน้ำลายแตก
ไม่ใช่แล้ว
อืม
อืม
อืมทำแล้ว
อะไร
เผ็ด
อร่อยหวานเจี๊ยบ เย็น เย็นสบาย มันอยู่ในน้ำแข็ง
สดน้ำ สดน้ำหกหกอ่ะ สด อืม
อืม อืมไม่ดูมามาด้วย
ถ้ามาคลิปนี้
ยังหาแน่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหญิงด้วยนะจ๊ะ ลาไปคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า